สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันในเกม Dragon Raja กับผมอีกแล้วนะครับ ParChe ครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ skill สายเลือดของ Soul Dancer กันนะ อ่า เราก็ไปดูสายเลือดกันเลยดีกว่า โอเคครับ โดยที่สายเลือดของผมนั้นจะจัดไว้อยู่ สาม แบบเนาะ เราจะมาดูแบบแรกกันก่อนเลยก็คือ พี วี พี นะ พี วี พี ในที่นี้ของผมก็คือการสู้กับอาชีพอื่นแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะ โดยที่อ่า skill ขั้นสายเลือด C เนี่ยผมจะใช้เป็นทรายเวลาเนาะ อ่า โดยที่ถ้าเกิดเราใช้ skill ของ Soul Dancer เนี่ยมันจะทำให้เราเพิ่มอัตราคีสี่เปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งซับซึ่งทับซ้อนได้ห้าครั้งนะ ซึ่งจะรวมแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ถ้าเกิดใครจะใช้เป็นบัลเล่กลางหิมะก็ได้นะ เพราะว่ามันจะทำให้อ่าเมื่อเราใช้ skill น้ำแข็งพุ่งชนเนี่ยจะเพิ่มความแรงขึ้นอีก แต่ว่าข้อเสียของอ่าสายเลือดอันนี้ก็คือเราจะไม่ได้รับผลรักษาเนาะ เพราะว่าปกติแล้ว skill น้ำแข็งพุ่งชนเนี่ยเราจะได้ผลรักษาขึ้นมา หรือว่าเด้งเลือดขึ้นมานิดนึงนั่นเอง ซึ่งผมก็จะแนะนำอยู่สองอันนี้เนาะ ส่วนผูกวิญญาณนั้นผมก็ยังไม่แนะนำนะ โอเคครับ ส่วนสายเลือด B นั้น ผมจะมาแนะนำเป็นอ่ากดเวลาเนาะ ซึ่งกดเวลาเนี่ย เวลาเราใช้ขยายเวลาอยู่อะแล้วเรากดใช้ล็อกเวลา มันจะทำให้ skill ล็อกเวลานั้นลดลงอีกแปดวินาทีเนาะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะใช้ระวังกระเรียนก็ได้นะครับ เพราะว่าระวังกระเรียนเนี่ย อ่า เราจะมาดูกันก่อนเนาะตามที่ผมเข้าใจของอ่าของระวังกระเรียนเนาะ ก็คือเวลาเราใช้ตาสีน้ำเงินน่ะ ก็คือ skill หมู่ของ Soul Dancer นะที่เป็นวงเวทสีฟ้าครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill ตาสีน้ำเงินอยู่เนี่ย แล้วเราซัด skill ระยะสั่นสะเทือนเข้าไปในวงของตาสีน้ำเงินนะ มันก็จะเพิ่ม damage ให้ skill ระยะสั่นสะเทือนเนาะ อันนี้คือที่ผมเข้าใจนะ ซึ่งมันก็จะเพิ่ม damage ให้เราได้ ผมก็เลยแนะนำเป็นกดเวลากับระวังกระเรียนเนาะ ส่วนที่ผมไม่แนะนำมายาของล็อกกี้นะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสกไก่เพิ่มได้หนึ่งคน ซึ่งเราสู้หนึ่งหนึ่งอยู่แล้ว ก็คือมันเสกคนเดียวอยู่แล้ว เราไม่จำเป็นต้องเสกสองคนเนาะ โอเคครับ ส่วน skill สายเลือด A นั้น ผมก็จะแนะนำเป็นอ่าเจ้าแห่งเวลาเนาะ ไม่ก็จะเป็นหยุดเวลา แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วผมจะชอบเจ้าแห่งเวลามากกว่า เพราะว่าเวลาเราใช้ล็อกเวลาเนี่ย เวลา cooldown ของแสงเคียงข้างเนี่ย มันก็จะลดด้วยสิบวินาที แล้วก็จะทำให้ตัวเราเองเนี่ยได้รับ damage ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ถ้าเกิดเราใช้เป็นหยุดเวลาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้ได้ดีกับพวกอาชีพอื่นที่มันไม่ใช่อาชีพดาบเนาะ เพราะว่าไอสายเลือดเนี่ยมันต้อง อ่าให้ศัตรูเนี่ยอยู่ในสถานะหยุดนิ่งด้วย มันถึงจะได้รับ damage เพิ่มเนาะแต่ว่าปกติแล้วตัวดาบมันตัวทองอ่ะคือการ ซี ซี เกือบตลอดอยู่แล้วอ่ะมันเลยทำให้เราใช้ยากแต่ถ้าเกิดใช้กับอาชีพอื่นนี้มันก็ยังพอได้นะครับ ก็เลยแนะนำเป็นเจ้าแห่งเวลามากกว่าเนาะมันจะครอบคลุมที่สุดแล้ว ส่วนสายเลือดแบบ S นั้นผมแนะนำเป็น อาหารศิลป์เนาะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็ชอบอาหารศิลป์เพราะมันจะสุ่ม อ่า buff อัตราคิแล้วก็โจมตีย้ำแล้วก็เจาะเกราะให้เราเนาะ เพราะว่าอีกสองอันที่เหลือมันต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรต้องลิงก์กับคนอื่นน่ะ ก็เลยเวลา พี วี พี ก็เลยจำเป็นต้องใช้อาหารศิลป์เท่านั้นเนาะ ก็คือถ้าเกิดอยากให้ผมจัดของเซต พี วี พี เลยของผมก็จะใช้ประมาณนี้นะ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับอ่า แบบ พี วี พี สายเลือดแบบ พี วี พี นะครับ โอเคเราจะมาดูแบบที่สองกันนะ แบบที่สองของผมเนี่ยก็คือแบบ พี วี อี ก็คือลงดันเนาะลงดันทุกดันเลย ก็คือ สายเลือดระดับ C ผมก็ยังใช้เป็นตายเวลาเนาะหรือ เอาจริงๆแล้วคนเล่น damage ก็ยังเป็นบัลเล่กลางหิมะได้นะ ส่วน skill สายเลือด B เนี่ยผมแนะนำ สองอันเหมือนเดิมเนาะก็คือระบำกะเรียน กับกดเวลา แต่ โดยส่วนตัวแล้วอยากเคลียร์มอนไวก็เป็นระบำกะเรียนเนาะ แต่ถ้าเกิด ใช้กดเวลานี้ก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะทำให้เรา skill กดเวลาเอ้ย มันจะทำให้เราใช้ล็อกเวลาได้บ่อยขึ้นเนาะมันจะไป combo กับอ่า skill สายเลือด A นี่เนาะ ก็คือหยุดเวลาจะทำให้ damage อ่าของศัตรูที่หยุดนิ่งเนาะได้รับเพิ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคหรือก็ ยังใช้เจ้าเวหาได้เหมือนเดิมเนาะเพราะว่ามันจะช่วยลด damage ของเราที่ได้ได้รับจาก monster นะก็คือผมก็ยังแนะนำเป็นหยุดเวลาแล้วก็เจ้าเวหาเนาะใช้ได้เหมือนกัน หรือว่าที่จริงสายเลือด A เนี่ยใช้ได้ทั้งสามอันเลยนะก็คือจะถล่มทาน้ำแข็งก็ได้เพราะว่า ถ้าเกิดเราอยู่ในสถานะขยายเวลาเนี่ยไอ้น้ำแข็งผู้ชนเนี่ยมันจะทำให้ลด cooldown ลงหนึ่งวิเนาะก็คือจะทำให้เรา spam skill ได้รัวขึ้นก็คือทำ damage ได้อ่าบ่อยขึ้นนั่นเอง ก็คือ skill สายเลือด A นี้คือใช้ได้ทุกอันเนาะ แต่โดยส่วนตัวผมก็ใช้หยุดเวลาดีกว่านะ แต่นี่คือไม่นับบอสนะแต่ถ้าเกิดนับบอสจริงๆคุณก็อาจจะใช้เป็นถล่มทาน้ำแข็งก็ได้น่าจะคุ้มสุดนะ ส่วน skill สายเลือด S เนี่ย อ่าถ้าเกิดคุณชอบลิงก์กับเพื่อนอ่ะก็ใช้น้ำพุ mirror ก็ได้หรือว่าจะใช้สัญญาณเพื่อ สัญญาเพื่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ชอบลิงก์กับเพื่อนแบบฉันอยากทำ damage เองก็อาหารศิลป์ก็ได้ไม่ว่ากันครับแต่ส่วนตัวผมก็คือถ้าเกิดเล่นกับเพื่อนผมก็ใช้น้ำพุ mirror เนาะเพราะว่าเราจะทำให้เพื่อนเรา อ่าใช้ skill ได้บ่อยขึ้นเนาะ โอเคโดยส่วนตัวแล้วผมก็จะจัดประมาณนี้นะของ ที วี เนาะ ที่จริงสายเลือด B นี่ก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้นะ โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแบบ พี วี อี ของผมนะ ส่วนแบบวอลนี้ของผมก็คือ เป็นพวกสนามรบข้ามเซิร์ฟเนาะหรือว่าที่มันเป็นการรวมผู้เล่นมา อ่า รุมตีกันเนาะ ก็คืออันแรกผมก็ยังใช้แบบเดิมนะสุดฮิตของผมก็คือทรายเวลาเนาะ เพิ่มอัตราคีเนาะส่วนอันสาย B นี้ก็คือ เป็นมายาของล็อกกี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ศัตรูมีหลายคนแล้วไงเราเสกไก่ได้มากกว่าหนึ่งคนนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะ ส่วน สายเลือดระดับ A เนี่ย ผมก็แนะนำให้เป็น เจ้าแห่งเวลาเนาะไม่ก็เป็น หยุดเวลาก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างคุ้มอ่ะเวลาเราเขาลุมลุมลุมกันอยู่อ่ะเราใช้ หยุดเวลาเนี่ยมันจะทำให้ damage ได้รับเพิ่มขึ้นเนาะไม่ก็เราโดนลุมอยู่เราใช้เจ้าแห่งเวลา เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้รับ damage น้อยลงเนาะ ก็คือเลือกใช้กันสองอันนี้นะ ส่วนระดับ S เนี่ยถ้าเกิดคุณลงคนเดียวทำ damage คนเดียวก็ยังเป็นอาหารศิลป์เนาะและเกิดคุณมีตี้ประจำหรืออะไรอ่ะคุณก็เลือกเอาเนาะโดยส่วนตัวผมก็ยังเป็นน้ำพุ mirror นะเพราะผม ถือว่าถ้าเกิดลิงก์กับเพื่อนเนี่ยเราจะให้เพื่อนใช้ skill ได้บ่อยๆก็เท่ากับว่าเพื่อนจะทำ damage ได้เร็วขึ้นนะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับสาย อ่าวอลของผมนะ ตามนี้เลย โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยครับแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามกันได้นะครับส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ